สวัสดีค่ะ FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย
ครับ ครับสวัสดีครับแม่ครัวสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
โอ
ะ
ครับ
้มือนี้แม่ครัวมาฮอดบ้านพ่อแต้มเด้อมือนี้พี่น้องเอ้ย
บุกบ้านพ่อแต้ม
เออ
จะมันไหวงามคือจังหมอลำออกมาห้น้าสาก
โอ ย
โอ้ยบ่แม่นเคยเป็นหมอลำบ่คือบ่ถามก่อนเนี่ย
หมอลำเนาะ ยังว่า คือไหวงามคักไหวงามเนี่ย
แต่ว่าสิบ่เป็นนางเอกล่ะก็สิบ่เป็นตัวโกงเด้อ
ครับผม
คันแม่นเป็นแม่อันคันแม่นเป็นหมอลำก็สิเป็นอันเอียงก่ออันตลก
ครับผมเอาหมองมวนๆนี่เนาะ
เอามือนี้มาติดตามแนวทางเนาะกับแม่ครัวปู
เอาพี่น้อง
แม่นค่ะ
40
แนวทางของแม่ครัว
ครับโชคดีพี่น้อง
ตั้งแต่แม่ครัวก็ยังบ่ทันได้ลงช่องแม่ครัวอยู่เอาพร้อมกันโลดเฮาเนาะ
มาบ้านพ่อแต้มเลย เออลงน้ำกัน
เอาพร้อมกันโลด
ครับผมแต่ในเคยได้ยินข่าวว่าเลขทั้งนั้นทั้งนี้มาหลายหมองหลายทีอยู่
โอ้ยหลายอยู่ดิ
บ่
แม่น
คือว่าเข้าดีบ่
มองเดินมองเดินก็เดินอีหลี
อืม
เดินจนบ่หลุดเทิงล่างเทิงบน
โอ
ครับเอาหมองเดินเดินมาลงให้พี่น้อง
้ อืม
FC เด้อแม่ครัว
เอามองเดินเดินเดินเลยเนาะ
ครับ
ครับผม
เออเอาแต่สิเป็นไหลอีกเนาะอันนี้อันความบ่อนที่ว่าหลิวหลิวรวยลายนี่มันนำกันเป็นเบิดเนาะ
เป็นเบิด
มาใหม่ก็เป็น
คันเว้าบ่ผิดบ่แม่น
ซึมใส่กันได้ยังตัว
ซึมใส่กันเล่นบ่
เว้าบ่แม่น
เอา
นี่
แม่ครัว สิให้ เลขวิ่งก่อนตัวหนึ่ง
ครับผมเอานี่ละ
สูตรของแม่ครัวเด้อค่ะนี่
โอ้เป็นสูตรแม่ครัวเนาะ
มองพี่น้อง FC มักเลขวิ่งแล้วมาก่อน
แม่น
เอาอีกว่ามาหน่อยสี่นะ
สิเขียนอีหยังบัดเอาแม่ครัวก่อนเนาะ
อืม
มือเด้อค่ะ ตัวหนังสือบ่งามดอก
เบิ่งได้ซะเลย
กำลังสิหัดใหม่
ซะเลยมีทั้งหัวทั้งลุกทั้ง
เฮ็ดไป
โอ้ยสมมุติน้ำออกอะไรดอกเว้ยเงือ
เออ เขาบอก FC กูว่าเลยล่ะ
กำลังผม กำลังมาอยู่ทวงอยู่เสลียคือโดนขอดหัวขอดไทย
เออ เออ
มาเว้าบันแฮกจังสิหลงเด้อ
เอาเลยครับ
ข่อยเรียนสัตว์ว่าสวงไม่ได้นี่
เอาตามสบายเลยครับแม่ครัว
เออ ตัวยังไงสั่นละ
ข่อยเขียนรวยถือบ่นี่แม่ครัว
ด้วยถึงแล้ว
ถือกนั่นละรวยๆเลยนั่นละ
พารวยถืออยู่เด้เนาะ เออรวยๆ
ครับ
อ้าบ่แม่นมันบ่อยากเขียนบ่สัว แม่ครัวพารวย 17 มค ที่จับคู่อยู่บ่
ถือเรียกได้จนเลยใส่ท่องเตรียมข้อเตรียมแขนอยู่เนาะแม่ครัว
จับให้น้ำเนี่ย
โอ้ยผู้บ่าวแก่ผู้บ่าวแก่ก็เว้าคักไรเถาะคนอื่นสิได้ยินนำ
ก็ได้โอ้ยอ่อนซ่อน บ่เงินมาจากถือเรียกแล้วเดี๋ยวเบิ่ง
<laughs> บอกมวนเด้อพี่น้อง แม่ครัวเป็นตลกตัว คันแม่นหมอลำก็เขาให้เป็นตัวตลก
พี่น้อง FC เบิ่งเลขไปนำเพิ่นก็ยิ้มไปนำอยู่ดีคันเฮาอารมณ์ดี
อืม
เพิ่นบ่เหงาเด้เฮาพาเพิ่น
เอาวิ่ง
แม่นแม่นแม่น
หาวเพิ่นม่วน
วิ่งบนบ่
วิ่ง อันนี้ ก็นึกว่ามันจะบ่นมันสิบ่นให้เฮาบ่
ครับ
ก็มันก็เป็นบนนั่นล่ะ
ครับผม
ตามที่
ในสูตร
ในสูตรมัน เอาวิ่งตัวเดียวเด้อ
วิ่งบน 9
โอ้วิ่งบน 9
วิ่งตัวเดียวเด้อ
ครับผม
ครับ
วิ่งหลายตัวหลายพี่น้องที่ อันเบิดเงินหลาย ตัวติดบ่จับคู่เด้อแต่ว่าให้เฮ็ดตัวติดให้
จับอันนี้
ฮะ
จับให้เจ้าของสองคู่เนี่ย
จับให้อยู่บ่
จับตัว
จับตัว
เดี๋ยวเด้อ
FC ก็จะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ของแม่ครัวสิบ่คือหมู่เด้บัด
ครับผมเยี่ยมคือกันหลาย
โอ้เลขติด
แม่น
เลขติดบน
แม่น
โอ้
531
งวดที่แล้วมา864
ครับ
ตัวติดกะเข้าทั้งหกโอ้เข้าทั้ง8ทั้ง4เนาะ
ครับ
6ตัดถิ่ม
ครับผม
งวดที่แล้ว อันนี้ก็คือสูตรเก่านั่นล่ะนี่
อืม
สูตร864เมื่อกี้นี่ล่ะ
ครับผม
มันก็เข้าที่8ล่าง
มันก็จับคู่แล้ว95 93 91เท่านั้นตัวนั้น
อ้าวกะจังว่า
พอดีพี่เราบ่หลายตัวพี่น้อง
เอาแต่ว่าสิจับ แต่ว่าอย่าลองน้ำแม่ครัวหลายเด้อลองน้อย
ล่างเสียไว้ใส่แล้วแม่ครัวบัด
ๆเอาบนแหม่
เตี้ยบ่อันหมองเขียนล่างต้อนไหม
ล่างจะเพิ่มถอดจะเพิ่มให้จับถอดล่างนี่
โอ้เอาบนก่อนเนาะ
แม่นสูตรล่างนี่ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดอยู่ดิ
โอ้
อันนี้จับจูดดิ
ไว้แต่สูตรบน
แม่นถือว่าจับจูดแล้วดินี่
ครับเข้าใจแล้วบัดนี้
เอา
เอาเด็กเก่าวงกลมท่าสีให้เนี่ย
ถ้าจังไดล่ะบัดนี้
วงกลม
ไปเลยครับขีดไปโลด
บ่ เอามาทาปากเจ้าของก็ทาเป็น
โอ้ยปากบ่แดงบอกเฮียนเด้เอาวงกลมบ่
บ่เฮ็ด
ระบายสีตัวเลขเลยครับ ครับเดี๋ยวมันก็ออก
โอ้ยจะมันให้ใส่โลโก้คือพอเตรียมผักแม่นตั้งสีบ่ล่ะ
เออสนะ
แต่ว่าทางบ้านแม่ครัวเพิ่นมีสีให้ไหลขายเด่นเนาะ
บ่แล้ว
อ๋อ
เบิ่งในลวดหน้าลวดหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นละชัดเจนแล้วครับ
แต่ว่าสูตรนี่อย่าถิ่มเด้อพี่น้อง
ครับ
เดินดีนบ่
เดินดี
อืม
ไม่มีหลุดมาแน่นอน
ครับ
เอา
วันนี้นั่นเรียกกันจับคู่นั่นส่วนตัวมักตัวใดที่สุด
ส่วนตัวบ่
59 39 91
มักตัวใดเนาะแต่ว่าในใจนั่นในใจนี่มักเก้าแต่ว่ามันสูสีกับของเสี้ยนอดีของเพิ่นเป็นหกเก้าเนาะ
อืม
ปัญหามันลุยมาเป็นหงข่อยนี่
เออ
เอาสีแดงสีแดง
เอาคนมีเส้นจังน้อยตัวนี้เนาะ
เออ
เนียนเอาคือบ่ออกเอาซ้ำนี่แหละเนาะ
อืม
มันจังบ่โซกับปก
อืม
59
แมน
9กับ6ตัวเดียวกันบ่แม่ครัว
แมน
เปลี่ยนนำเด้อพี่น้อง FC
ปีนน้ำเลยเด้อแต่ว่าเพิ่มในใจแล้วตัวนี้ผิดตัวนี้เป็นหยังคือบ่เฮ็ดหนึ่งเก่า
ครับ
บ่เป็นหยัง
เอาพี่น้อง FC กลับก็ได้นะครับเพิ่นกลับอยู่
ให้เพิ่นกลับเอา
เพราะว่าเก้ามันจะมาที่หลักหน่วย
แล้ว โอ
สูตรของแม่ครัว
้ครับเก้าหลักหน่วย
โอ้เก้าเป็นหลักหน่วยบ่
แมน
แสดงว่าตรง
เอาบรรยายอยู่ในคลิปพี่น้อง FC เพิ่นรู้จักอยู่ดอก
แมน แมน
ครับ
เออ
สูตรนี้ไม่เห็นแน่นอน
สาม
สูตรนี้
อืม
319นี่มาแน่นอน
สาม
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 โอ้ย
531 แน่ก็ว่านะ
หา
531โอ้ย
ครับแม่ครัวก็ได้
ถ้าข่อยบอกไปทั่วทิศทั่วเดียน
ทีมงานหน่วยลายนี่เป็นจังซี่ล่ะคันว่าบ่ผิดบ่แม่นทีมงานนี่
บัตร ตัวติดนะคะตัวติดพี่น้อง
เลขติด
531ไม่เห็นแน่นอน
ครับ
ครับ
บางที่เขาเทิงล่างเทิงบน
ถ้าสมมุติว่า FC เพิ่นบ่มักเก่าก็ให้เอาหาตัวอื่นมาจับเนาะ
แมนให้
531
ถ้าบ่มักเก้าหาตัวอื่นมาใส่ตัวนี้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
มาให้เห็นแน่นอน
บ่บนกะล่าง
บ่บนกระล่าง
ครับ
เอาเข้าทางแล้วบัด
งวดที่แล้วกับเขาทั้ง8ทั้ง4เนาะ
โอ้มาทั้งแปดทั้งสี่มาก่อน
แมนงวดก่อนนั้นได้8
อืม
6 4ตัด6ออกเหลือ8กับ4
อันนี้กล้องอันนี้ของแม่ครัวดีเนาะ
อืม
แมนค่ะ
ๆเนี่ย
นะครับเดี๋ยวผมสิ หวัดดีเจ้าของเด้อบัด
เอาปฏิจะขออีก
เออหวัดดีเจ้าของตัว
พอดี FC ตัวดีตัวนั้น
เอา โซ่โลโก้จักหน่อยนะเนาะ
โอ้เออโซ่โซ่ไหม
ครับโซ่เลย
เอา นี่คือสูตรของแม่ครัวเด้อค่ะ
ครับ
ของแท้เด้อค่ะแม่ครัวกับพ่อเนี่ยลงช่องจากของมาลงพร้อมหมู่เลยเนาะ
ครับ
ครับผม
เอา
เอาพี่น้อง5939 91 19ได้พี่น้องเด้อคนเขียนผิด
แม่น
กลับตัวไว้
แม่ครัวก็ลงหน้าลงหลัง
ที่แน่กลับตัวไว้ทุกตัวละมันค่อยแน่นอนเนาะ
ค่ะ ค่ะอันนี้สูตรบน
ครับ
80%
โอ
อืมบ้น 80%
เก้านี่
แม่นค่ะ
เก้านี่80%
อันตัวติดกับ 80%
ครับ
ครับ
โอ้เอาเป็นยังบุญนะพี่น้องเด้อ
เอาไปฝากตอนพี่น้อง FC เฮา
ครับ
ครับ
เป็น
เป็นแนวทางเนาะ
งวดแรกเป็นงวดแรกของ
โอ้เลย ครับ
ปีใหม่
ปีใหม่
ครับ
ของปี
ครับผม
ครับ
67 ให้พี่น้อง
ครับ
FC เฮงๆปังๆรวยๆมีเงินเต็มกระเป๋าสุขูสุขคนเด้อพี่น้อง FC
ครับเอาสาธุเด้
ครับ
สาธุครับผม
อพี่น้อง
สาธุครับ
ค่ะ
FC
สวัสดีค่ะ
ครับผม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 
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ค่ะแนวทางของแม่ครัวพารวยลงแล้วเด้อค่ะ ลงแล้ววันนี้FC ขอมาหลายแต่ว่าแม่ครัวบ่ทันมีเวลาลงให้เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่ครัวก็เป็นโอกาสที่ดีที่มาลงเนาะค่ะ วิ่งบน9เม็ดเดียวเด้อค่ะ ตัวติด531ระหว่าง531มาแน่นอน แต่ว่าจะเป็นตัวใดแม่ครัวกับบ่ทันในการันตีใดเนาะค่ะเอาจับคู่ก็คือ59 39 91แต่ว่า เป็น19เด้อค่ะแม่ครัวเขียนผิดเอากลับตัวก็ได้เด้อค่ะแม่ครัวเขียนผิดค่ะ เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะที่คอมเมนต์หาแม่ครัวเอาพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ